พอบุเซงกับพูดคุยกับทีมงานไปแล้วว่าบุเซงสิครับไม่ชอบเอาชื่อท่อเกี่ยวกับห้องน้ำนี้เพราะว่า เฉพาะงบทางเฮือนซ่านี่ก็ก็ยังขาดอยู่แต่ว่ามัน ยันบ่พอ ก็ได้ว่านี่แหละ
แบบบ่นี้บ่
เลี้ยงไว้แถวนี้นะฉันเนาะ เพราะว่าเฮือนนี่ก็ต้องอยู่นี้นี่ แถวนี้ เนาะแถวเนาะเฮือนอยู่แถวนี้ เพราะว่าห้องน้ำมันต้องอยู่ทางนี้อยู่แล้วพี่น้องอยู่อยู่ทางซ้ายมือ เพราะว่าเฮ็ดอยู่พุ่นบ่ได้มันมีก๊อกน้ำได้บัดนี้
แม่น
เนาะเราต้องอย่างน้อยเราต้องเอามาพี่อยู่แล้วกับบ่เสียงได้พูดคุยกับทางสาวผลแล้วพี่น้องเนาะ ทางครอบทางครัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เห็นดีความชอบน้ำอยู่ อ่าเพิ่นว่าสิมากออกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามากออก ให้มันแปลน แล้วก็ทำความสะอาดให้ลูกเต้าลูกน้อยอ่ามานั่งเล่นอยู่ตารางนี่ เออบาดนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ห่มไม้ห่มตอกเนาะ อ่าลุล่วงไปตามกาลเวลาบัดนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าทางช่างไล่เพิ่น อ่าสังหารเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย โล่งโจ้งโป้งเนาะกกเปื่อย อ่าพอมันโด่งมองสายพื้นสายไผ่เนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยดีแล้วเนาะ อ่าเอานี่แหละพี่น้องเอ้ยเปิดภาพเปิดกล้องมา อ่ามื้อนี้ใครเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้ผ้าผลบ่ตก อ่า แดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะ เข้าน้ำซ้ำปลากับแต่ละคู่แต่ละคนทั้งพี่น้องนี่ก็โอ้ยเน่าเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าคือทั้ง อ่าสาวพลนี่ก็ เข้าแล้วจนตึกเน่าพี่น้องเอ้ยจนออกงอกว่าซั่น อ่าเนาะ อ่ะเปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องเนาะมาอัปเดต อ่าติดตามสำหรับทั้งร่างกายสุขภาพ อ่าทางสาวแตวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคันว่าไข้เนี่ยก็แม่นจับผ้าอีโต้ใส่เราได้นี่ <laughs> โอ้เอาสบายดีเนาะ เป็นไงคือดู คือบุบบ่ำบุบบ่ำแท้บ้านนี่
อยากให้มันแปลน
เป็นอยู่แต่ว่าอันสุขภาพได้สเป็นได้โอเคหรอบ่
เคยแน่บ่
อืมเดี๋ยวเอา
ปวดแต่บ่นี่
เดี๋ยวบุเซงขออนุญาตนั้นนี่ไม่แน่
อืม
เออ มันปวดเต็มมองได้ก่อนเนาะ
อืม
อันเมื่อวานนี้ได้สะ
หมดเลย
ปวดตามกล้ามคอปวดไปเลยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวก็เริ่มเศร้าแล้วมันนี่เนาะ
เลย
เออใครอยู่สะพี่น้องเอ้ย เนาะคันว่าเศร้าเนี่ยก็แม่นลุยรถบาดนี้เนาะ
เลย
อันนี้เพิ่นหานเมื่อวานนี่บ่นี่นะ
แม่น
โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยพกเปื่อยเนาะ อ่าดีแล้วล่ะเพราะว่ามันติดสายพื้นสายไฟมันก็จะมันอันนั้นเนาะ
เลย
ตัดออก แสดงว่าลายตึบเละนี่ตัดออกมาเศร้านี่เนาะ
โดย
<laughs> คอยเด้อ
โดย
เนาะ อ่าบ่ได้เป็นไข้เป็นหยังบ่เซาคักแน่นะบ่
โดย
แต่ว่าแนวอยู่แนวกินก็ยังคลำอยู่เนาะ
โดยคำอยู่
อืม เด้อเด้อเอาคือว่าได้สมาชิกมาเพิ่มอีกเพิ่นมาทางใดนี่นะ
ลูกบ่จอย
ลูกอันอ๋อลูกไอ้จ้อยบ่
โดย
ผู้นี้น้อยนี่ก็แม่นบ่
แม่นหมด
โอ้นี่พี่น้องผู้นี้ทั้งหาลูกกกบ่ผู้นี้นะ แม่นบ่
บ่ฮู้
เจ้าคนที่เท่าไรลูก ฮะ นี่ว่าบ่เป็นช่ำบาด
เพิ่นมีหลายคน
มีหลายคน
ก็เลยบ่จื่อ
เออ โดยโดยเอา อ่าลูกทั้งไอ้จ้อยที่ว่าหาบหน่อไม้ขายนะพี่น้องเอ้ย เรามาซอยทั้งอ่าสาวเตว
โดย
อ่าตัวนี้ก็ ทอนไว้เนาะบ้านเขาก็เอาไว้จุเนาะ
โดย
มันมัน อ่าอันนี้ โอ้เป็นจังไดข้าวน้ำซ้ำปลามื้อนี้กินแล้วบ่
กินน้อยหนึ่ง
หากินได้อยู่เนาะ
โดย
อืมข้าวต้มคือเก่าเนาะ
โดย
อืม อืมนี่เนาะ อ่าคือว่าได้อัน ของเซอร์ไพรส์ฉันบ่เมื่อวานนี่นะ
เตาแก๊ส
<laughs> ตอนที่แรกก็ทั้งอันพี่เพิ่นว่าสิให้บ่เชียงอีกแล้วมาซื้อมาแต่บ่เชียงออกมาก่อน พอดีทางบ่เตียงออกมาน้ำหลังก็ได้ทางพี่เพิ่นก็ได้ให้ทางบ่เตียงซื้อออกมา
อืม
อ่าเตาแก๊สเมื่อวานนี่พี่น้อง อ่าถือว่าฟันคิ้วได้นี่เนาะ
โดย
เอาฝันว่าฝรั่งอ่าอุ้มลูกสาวเนาะ อ่าเด็กน้อยสองปีว่าซั่นพี่น้อง อ่าตกมาตอนนี้ยังเหมือนว่าเตาแก๊สแล้วก็กับอิหยังก็
ถังน้ำ
ถังน้ำน้ำเนาะ
โดย
สิ่งหลายอย่างอยู่
หลายอย่าง
อ่าเป็น
ที่นอนก็มี
โอ้ยแม่นแล้วอันเป็นได้สเมื่อคืนนี่ฝันอีกอยู่บ่
บ่
เมื่อคืนนี่บ่ฝันซ้ำบาดนี่
โดย
โว้ย <laughs> อืม เข้าแท้ผ้าเจ้าก่อนเนาะ
โดย
อืม อันนี้ฝนน้ำชมบ่เนาะ
บ่
บ่ได้ฝนน้ำบ่
แม่น
อืม อ่าเบิ่งภาพผลอากาศนี่แหละพี่น้องเอ้ยมัน อ่าพังถามมื้อนี้บ่ตก อ่ามื้ออื่นบ่ตกก็เดี๋ยวรุ่นน้ำกันเนาะ อ่าบ่เชียงสิ เอาท่อของน้ำ อ่ามามอบให้เราพี่น้องเอ้ย โอ้มันยังเพิ่นมาแต่ไสนี่
เวียบ
อืมเวียดบ่
เลย
อ่าเพิ่นขายก็ซ้ำเนาะ
แจกมา
คู่เลขมาเลขหยังไว้สิบ่
เลย
โอ้พี่น้อง อืม ตื่นแต่จังโมงมื้อนี้สาวแตว
ห้าโมง
ตีห้า
เลย
อ๋อ
ตื่นสวยนี่
บ่บ่สวยแล้วห้าโมงสิว่าสวยเนาะ
เลย
อ่าถือว่าเลิกได้นี่ อืม เอาเอาเดี๋ยวพันตัวนี้แล้วเดี๋ยวจัง อ่าพาบ่เชียง ไปเลาะสถานที่หม่องที่จะเอาท่อลงไว้เนาะ
เลย
เพราะว่า อ่าท่อนี่มีอยู่หกพี่น้อย ตามหลักๆกันเนาะถ้าสิมาไว้หน้านี่ก็บ่ได้อีกต้องเอาไว้ข้างหลังเลยเพราะว่าห้องน้ำนี่มันอยู่โซนข้างหลัง อาจจะเข้าไปพุ่นละเดี๋ยวจะให้เรา อ่าทางหม่องจุดใดจุดหนึ่งเพื่อกะเกียมเอาท่อลงไว้ หรือว่าสิออกไปทางนี้บ่หรือว่าจังใดเดี๋ยวสิเข้าไปนี่บ่หรือว่า อันนี้อาจจะว่าจิถอยเข้านี่ละ เบิ่งนำกันตัวจริงอีก เนาะอ่าเนาะเนาะลืมไป อ่าเว้าจน ฮอดเลยเวลาไปเนาะลืมทักทายอันทางพ่อแม่พี่น้อง อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คือเก่าคือเดิมมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะพบพ้อกับ อ่าช่องของทางพ่อน้องเปลวพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้อง อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะตีละครั้งให้แน่พี่น้องเนาะเพื่อ อ่าจะบ่ได้พลาดในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้อันถือผ้ามาพี่เลยก็ได้สาวแตว เดี๋ยวตัวนี้จังมาอันนี้ก็ได้ อืมไปย่างไปเบิ่ง อ่ามองสิเอาท่อกาเกียมไว้แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกได้ <laughs> แต่ว่าเขาก็เกียมไว้คือเก่าแหละเนาะเพราะว่ามันก็ต้องเอาลงมาพี่แล้ว พอบุเซงก็พูดคุยกับทีมงานไปแล้วว่าบุเซงสิครับไม่ชอบเอาชื่อท่อเกี่ยวกับห้องน้ำนี้เพราะว่า เฉพาะงบทางเฮือนซ่านี่ก็ก็ยังขาดอยู่แต่ว่ามัน ยันบ่พอ ก็ได้ว่านี่แหละ
ไว้บ่นี่บ่
หึ ห้องน้ำได้เอาไว้ตรงไหนจะแตว อันนี้ห้องครัวได้นี่ โตเห็นห้องครัวซะตัวนี้นี่
โดย
เพราะว่าเฮือนกับเพื่อสิแล้ว
ห้องน้ำนี่บ่ อืม
หาหมองเอาท่อลงใจซื่อนะอันนี้นะบ่ซาแตวเว้ย
อ๋อเอาไว้ในก่อนก็ได้
ฮะ
เอาไว้ในก่อน
เอายันว่าเฮ็ดในอยู่ในกินหม่องเจ้านี่ได้ใช่มันสิบ่เกะกะบ่
บ่
หกท่อบ่ได้ใหญ่ได้
โดยเฮ็ด
ลายได้
เฮ็ดกินหม้องอื่นก็ได้
ยันว่าหม่องตะหน้าพี่ยันว่ามันบ่โอเคปานใดน่ะหม่องนอนหม่องหยังเนาะไว้ข้างหลังพี่แหละ
โดย
เฮ็ดกินนี่ซะ
ลีไว้บนนี้ก็ได้
อืม ฉันก็ บ่แถวนี้ก็ได้แถวๆเว้ย
โดย
ให้เพิ่นถอยหลังเข้ามานี้ปุ๊บนี่ ได้เพิ่นเอาลงนี่ท้ายสุดนี่เลย
โดย
เพราะว่าจังใดนี่ก็ เดินนี่สุดสุดใช้เกาะใช้ลักแลนอยู่ใช้
สาวน้อยฮอดกก
ลักอันนี้บ่เอาบริเวณในเพิ่นบ่ซะ
โดย บ่แม่น
เอออัน กกเนาะกกกกอาล่างนี่เนาะ
โดย
แล้วลึงไปฮอดลักหวดตัวน้อยๆนั่น
โดย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเลี้ยงไว้แถวนี้นะซะเนาะ เพราะว่าเฮือนนี่ก็ต้องอยู่นี้นี่ แถวนี้ เนาะแถวเนาะเฮือนอยู่แถวนี้ เพราะว่าห้องน้ำมันต้องอยู่ทางนี้อยู่แล้วพี่น้องอยู่อยู่ทางซ้ายมือ เพราะว่าเฮ็ดอยู่พุ่นบ่ได้มันมีก๊อกน้ำได้บัดนี้
แม่น
เนาะเราต้องอย่างน้อยเราต้องเอามาพี่อยู่แล้ว
อืม
อืม เด้อเด้อแต่ว่า จังไดเลย นี่ได้หำออกความคิดเห็นให้แน่ลูก คือกันก็พอแล้วเนาะพวกนี้
โดย
<laughs> ก็มีแต่ว่าอันนี้แล้วนี่เนาะเราถอยหลังมานี้ เพราะว่าต้องได้ขุดอยู่แถวนี้นี่เนาะ หรือว่าโซนนี้ ฉันก็เอามาไว้ข้างหลังพี่เนาะสแตลเนาะคือจะว่าเนาะ
โดย โดย
ให้กับเจ้าถอยมานี่ได้ เอาลงเลี้ยงไว้นี่ อันนั้นคนนั้นก็เลยขุดห้องน้ำแถวนี้เนาะ
โดย
ขุดแถวนี้ เพราะห้องน้ำมันต้องอยู่ไกลจาก ก๊อกน้ำอยู่แล้วพี่น้องอย่างน้อยก็เต็มที่ห้าหกกิโลเมตรหรือว่าสิบเมตร แต่พุ่นแล้วมาพี่ให้มันอยู่โซนพี่ซะ อยู่เทิงพี่ ต่อท่อเอาเนาะเดินกัน อ่ะพุ่นน่ะยังเบิ่งตัวจริงน้ำกันน้ำเพื่อนซานพุ่นแหละเนาะว่าเพื่อนซานสิ อ่าอยู่ซำใดอยู่โซนใดเจใด อ่าแต่ว่าตามหลักนี่เฮือนก็ต้องยับมาอยู่ฝั่งนี่เต็มที่กับประมาณพังนี่แหละแต่เรือโซนทางนี้ก็ประมาณ สามสี่ เมตร ถ้ายับลงไปพุ่นนี่มันจะติดกับตัวนั้นบัดนี้เนาะ
โดย
ตามบ่เสียง อ่าออกความคิดเห็นนำได้พี่น้อง อ่าเฮือนนี่ต้องอยู่ในระดับ พี่ละ ดินเดือจากดินแดนก็ประมาณเอามาพี่จักสามหรือสี่เมตร เดี๋ยวจากนี้ห้องน้ำก็จะอยู่ประมาณโซนนี้แหละ ฮ่าเนาะเอานั่นแหละตามว่ากันเบิ่งคือเป็นสีครึมๆอีกเลย
โดย
เป็นได้อันนี้เนาะ อืมพี่น้อง เรียบร้อยอีกบ่จักมื้อนี้กะ ทางกำลังเริ่มมาดมาประชิด เรียบร้อยได้อเนาะมื้อนั้นอัน เตาเตาแตวเรียบร้อยหน่อยนึงบ่ ซ่อมแล้วบ่
ยังอยู่
เออมื้อนั้นอันบ่สบายแล้วมื้อนั้นเนาะ มื้อที่ว่าเรา อันเจ็บปวดนั่นแหละพี่น้อง เตาอยู่นั่นแหละ อืม ได้ได้ได้ อ้าวเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ พูดคุยมาบอกเบิ่งสถานที่น้ำกัน ลงนี่แหละเบิ่งก่อนโอ้เสียงก็มาแต่ห้านเพิ่นแล้วบอกเพิ่นเลยแต่ว่าทางโอเคแล้วเพิ่นสิให้ทาง อาโซเฟอร์เพิ่นแล่นมาเบิ่งทางถ้าว่าโอเคแล้วเพิ่นสิโทรหาบ่เสียงเนี่ยสิมาส่ง นำกันเนาะ
โดย
เอาซะเนาะเอาประมาณส่ำนี้แหละว่ากันบัดนี้ อืมป้ากระถางน้ำลึกแท้นี่บ่ ใช้อันเตาแก๊สเด้ ยังบ่ทันเห็นอยู่เลยนี่ โอ้ ถังใหญ่เลยเนาะแต่ว่าเป็นตั้งใบเบียวนี่
โดย
อืมหัวทอดไข่คักเด้นี่เนาะ
โดย
อ๋อเจียวไข่นี่บ้าบึบแป๊บเดียวเราได้นี่พี่น้องเอ้ย มันอย่างนูนเนาะอันนี้กัน ใช้อยู่เคยใส่แก๊สอยู่เนาะ
โดย
ตอนนั้นตีไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนี่ยก็เคยใช้อยู่เหมือนบ่ซะแถว
อยู่ไทยบ่ได้เฮ็ดกินอยู่เวียง
เอ้าไปตอนไปอยู่เวียงใช่บ่
โดย
เออ
อยู่ไทยมีแต่ซักเครื่องถูเรือน บ่ได้เฮ็ดกิน
อ๋อสมมุติว่าเป็นแม่บ้านจนได้สิเฮ็ดแนวกับข้าวกับน้ำบ่แม่นซะเนาะ
ซื้อเอา
ซื้อเอาบ่
โดย
เออตอนไปอยู่เวียงนั่นอันเฮ็ดอยู่เนาะ
โดย
อืม อืมอืม เอาเนาะก็ อ่าติดตามเบิ่งน้ำกันอีกเรื่อยๆไปหน่อย มันก็สิเข้าช่วงฤดูหนาวได้เด้นี่
โดย
อืม อ่า อันทั้งผ้าห่มผ้าแพรทั้งประตูก็แม่นอันนี้บ่อันสแตล
โดย
อ๋ออันผ้าปูที่นอนนี่ก็มีอยู่บ่
บ่มี
เป็นเสื้อเป็นหยังบ่ได้มีบ่
บ่มี
อืม
ทางนั้นสะบุญซื้อมาเมื่อวาน
อืมใช่นะ อ๋อของเจ้านำบ่
โดย เพิ่นซื้อให้สะพล
อ๋อ
อันหนึ่ง
อ่าสะพลก็มีแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าทางประตูนี่บ่มีเนาะ
โดยยังอยู่
อืม อืมเอาเป็นหยังพี่น้องไว้นี่แหละเนาะพอนอนพอบ่เจ็บตนโต อันไปใช้แต่ทางประตู
พู้นไปเล่นอยู่พู้น
เสียงหลังแท้
โดย
<laughs> เนาะอันอันลักหัวตัวนี้นี่เพิ่นว่านี่ได้สสแตวอันนี้นะ
อันนี้ของเพิ่น
ทางประตูหันบ่
ผู้ขายดิน
เจ้าของที่ขายดิน อันประตูที่เฮ็ดทานนี่บ่
อีกผู้หนึ่งอีก
เอาคือมีหลายคนแท้
มีสองคน
เออบัดมือซื้ออันคือเห็นแต่ประตูอันขายทานหันบ่แม่นบ่
อีกผู้หนึ่งหันไปเฮ็ดเวียกปูน
อ๋อผู้แท้ๆเฮ็ดเบียกปูนซั่นบ่
โดย
อ๋ออันเสาอันนั้นนี่ของเราเนาะ
โดย
อืมบัดนี้เราว่านี่ได้จ้ะเราสิให้ได้บ่
บ่
<laughs> งามอยู่ได้เสานี่ก็เนาะ อืม
ไม้แดง
เป็นไม้แดงไม้แกนอย่างดีด้วยนี่เนาะ
โดย
อ่าๆอ้ายเนาะพี่น้องเอ้าเอาละก็มีแต่ว่าพูดคุยน้ำกันนี่แหละเบิ่งน้ำกันอีกเรื่อยๆเนาะเวียกหลายดอกทางป้าทางหยังแถวนี้แหละ แถวๆนี้เราก็สิเฮ็ดตัวนี้นํ อืมๆ มาฉันเนาะเดี๋ยวไปเชียง ไปทดสอบเบิ่งทางน้ำสะผลก่อนเด้อ
โดย
แล้วไปเห็นนะบ่เจ้า
เห็นละ
คือว่าอันนี้ไฟเพิ่นสิลงมาให้หมดแล้วใช่ของเจ้านะ
ยังบ่ทันรู้
บ่ทันฮู้อีเนาะ
โดย
ถ้ามีไฟมีหยังก็สิมี ถ้ามีงบมาก็เอาไดโปมใส่นี่อันนี้ก็ ก็ได้คือกันตอนนี้ก็เราเจาะได้เด้
สูบเอาก็ได้
ฮะ
สูบเอาก็ได้
สูบเอาเป็นก็ได้
โดย
บ่บ่บ่ตัวอย่างซื่อๆ
โดย
น้ำมันก็แห้งอยู่เด้เนาะ
โดย
อืม อืม อ่าเอาสตามนั้นเลยอันสแตลเด้อ
โดย
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปเสียงจังว่ากันเดี๋ยวเขามาหาใหม่พุ่นละไปเบิ่งทางเฮือนสะพลก่อนเด้อ
โดย
โดยโดยเอาเป็นกำลังใจให้เดียวกันหายดีหายเศร้าแล้ว
โดย โดย
เนาะ ปูนนั่นเสริมข้างบ่
บ่
เนาะ <laughs> ข้างคือเป็นสีแดงๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวเลยเอาเนาะตามนั้นแล้วเฮ็ดเวียกปกติจะเลยล้น เนาะเอานี่แหละไปดูพูดคุยน้ำกัน เปิดกระเกียม อ่าสถานที่ โอ้นี่ได้พี่น้องเอ้ยลักแดนแล้ว ถือว่าสุดนี่ เดี๋ยวก็ลึงไปอันพุทธกกจะปลาพุทธเนาะ มันเดบมาแบบนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้ ออกมาทางนี้บัดนี้ผู้ ถือว่าบริเวณนี้นี่แม่นที่ของทางสาวพลเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ผู้เพื่อนในอีกหลังหนึ่งพอดีแถวนี้เนาะ อ่า อืม เอาเดี๋ยวจัง อันนี้ก่อนน้ำในเราเป็นนี่ได้อันนี้พี่น้องเนาะ อ่าน่าจะแห้งอยู่ดอกพี่น้องน้ำในกันเนาะ อ่าเอาแล้วครับพี่น้องเนาะผู้เชียง อ่ามองเห็น ดูใต้ตารางแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าสังเกตได้เนาะ อาจจะไวๆนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าพอดีพี่น้อง เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์มาบอกหลายพี่น้องเนาะ เพราะว่าคือผู้เชียงแนะนำไปแล้วก็น่าก็เพราะว่า อ่าเอาไว้มันก็หกซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะเอาว่าความเป็นจริงเด้อ อ่าแต่ก่อนนี่เพิ่นสิเฮ็ด เหล้าเข่าได้พี่น้อง อ่าเหล้าเข่าใส่เข่าใส่น้ำเนาะสมัยก่อนอ่าเราว่าบ่มีสังกะสีบ่มีสังกะสีมุง ก็เลยปลูกใส่ตารางเฮือนนี้เอาเข่าไว้นี้ เนาะมันก็เป็นเหล้ารุ่นเก่าแก่แล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ามันหกซื่อๆบัดนี้เนาะ อ่ามีแต่ไก่ยังมาขี่ใส่สมปิสมพันธ์อ่ามีแต่ให้พี่น้องเมื่อวานนี่ก็ดื้อผากระจาดอยู่นี่ อ่า ดื้อผากระจาดอยู่นี่เพราะฉะนั้นก็ไก่ก็มีแต่ไก่คนอื่นมานอนใส่ซื่อ อ่ามีแต่ว่าอันอันนี้กับบุเสียงได้พูดคุยกับทางสาวผลแล้วพี่น้องเนาะ ทางครอบทางครัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เห็นดีความชอบน้ำอยู่ อ่าเพิ่นว่าสิมากออกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามากออก ให้มันแปลน แล้วก็ทำความสะอาดให้ลูกเต้าลูกน้อยอ่ามานั่งเล่นอยู่ตารางนี่เนาะเอาเตียงมาตั้งสิ มันก็สิโล่งอีกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่ใช้เวลาอยู่ได้พี่น้องเนาะในการมากนี่ก็ตามตีผู้เสียงเบิ่งนี่ โอ้เนาะ อ่า เอาอะไรพี่น้องเนาะเว้าไปเว้ามาบ่คือสีครึมๆแท้นี่ผ้าผลก็สิตกอีกแล้วนี่เนาะ โอ้ยเป็นจังไดเด้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าป้าซะเนาะตามนั้นแหละพี่น้องติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันเนาะ พูดคุยแจ้งเพิ่มเติมน้ำกันสำหรับทางสาวแตว อาการดีขึ้นมื้อนี้พี่น้องเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่าแต่เช้าแต่เสียวเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ เอาเนาะมีแต่ว่าทั้งพ่อน้องเปียวลาไปก่อนพบพ่อกัน ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอมกขอบใจขอบคุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเด้อน้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยในหน้าที่การงาน เปิดสุขุสุคนพบพ่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ